มือแบบนี้ก็สบายได้นะ มาดูมือคนที่สบายสบายมีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้าน สบายแบบสาวชาวบ้านนะครับ ไม่ต้องไปลำบากตากตำทำงานอะไรที่มันหนักหนามากจนเกินไป มีเส้นอะไรไปดูกัน มันจะมีอะไรเป็นตัวบ่งบอกบ้างนะครับ ในมือนี้นะ ครับทีนี้มาดูมือคนที่ มือแบบนี้ก็สบายได้นะ คือไม่ต้องไปลำบากตากทำอะไรมาก ชาวบ้านชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับ วาสนาก็เกิดที่เส้นชีวิตนี่แหละนะ เป็นวาสนาที่เกิดที่เส้นชีวิตขึ้นมานี้วิ่งมานี้ ก็มาหยุดตรงนี้นะ หยุดอยู่ในตำแหน่งของ ใต้เส้นหัวใจเดี๋ยวผมขีดให้ดูก่อนดีกว่า นะครับ ในแนวของเส้นวาสนานะ เอาเส้นชัดๆให้เห็นไปเลยเนี่ย ก็วิ่งมาหยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้ จุดที่เส้นหัวใจพอดี แล้วก็จะมีวาสนาคมๆเล็กๆอีกตัวหนึ่งวิ่งมาขนานกัน เนี่ย อันนี้ก็ดีอีกตัวหนึ่ง ตัวเข้ามา ออกจากเส้นชีวิตวาสนาออกจากเส้นชีวิต ก็คือตัวเอง ช่วงหนึ่งอาจจะเคยลำบากมาก่อน ต้องทำต้อง ควบคุมเองนะ ออกจากเส้นชีวิตนี้ คุมเองทำเอง แต่ในที่นี้ ความละเอียดบนสีผิวของมือ เป็นสีผิวของมือที่ไม่สากไม่ได้หยาบกระด้างมาก มีความละเอียด นะครับ มีความละเอียด มีวาสนาที่ดี เป็นวาสนาที่ดี หนึ่งคือจุดของเส้นวาสนาที่ดีแล้วนะครับสองก็คือในเนินอาทิตย์นะครับ ดูที่เนินอาทิตย์เต็มดีมาก เนินเต็มเนินมันล้นดีนะเนินอาทิตย์ คนที่มีเนินอาทิตย์เต็มๆแล้วก็มีเส้น ลึกๆแบบนี้นะเส้นชัดลึกเนี่ยมาดูใกล้ๆนะครับ แต่ละเส้นของมือคนนี้นี่ มันล้วนแต่เป็นเส้นที่คมๆนะคมๆชัดๆทั้งนั้นเลยทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ เส้นคมดี ก็เลยประมาณเอาว่าเอาเส้นเล็กๆมาขีดให้ดูนะเห็นแนว คือมันไม่ยุบนะครับไอ้เนินแบบนี้นะมันไม่ยุบนะ เพียงแต่ว่า ร่องที่มันเป็นเหมือนยุบเนี่ยคือเส้นมันชัดเส้นมันชัดเส้นมันลงลึกนะเส้นมันลงลึก แต่จริงๆแล้ว เนินมันไม่ได้ยุบนะครับเนี่ยเนินไม่ได้ยุบ อันนี้แหละดีนะใครที่เนินอาทิตย์เต็มๆแล้วก็มีเส้นคมๆลึกๆเนี่ย มันมีเงินมีกินมีใช้ตลอดชีวิต ถ้าประกอบด้วยเส้นวาสนาที่ดีแล้วนั่นแหละใช่เลย แต่ถ้าบังเอิญเส้นวาสนาก็ไม่ดีละข้างล่างเนี่ย แต่ไอ้สีเนินข้างบนเนี่ย ดันมาสวยมาดี เนินอาทิตย์ก็เต็ม เนินเสาก็มายุบไม่แฟบอีกมีเส้นที่สวยเนี่ย ก็นั่นหมายความว่าถ้าหลัง 45 ขึ้นไปชีวิตคุณจึงจะสุขสบาย ผ่านมาอาจจะลำบากหน่อยก็ทนเอาหน่อยแล้วกันนะครับถ้าใครมีลักษณะ มันมาสีเนินข้างบนมาที่สวยเนี่ยนะ มาเต็มมาดีในช่วงบนแต่ช่วงล่างอาจจะมีเส้นตัดเส้นปัญหาอะไรขรุขระเยอะ นั่นแหละมันก็คือ ช่วงแรกของชีวิต ลำบากแต่ช่วงปลายจะสุขสบายได้นะครับ ก็อย่างมือนี้ เนี่ยดูแนวของเส้นอาทิตย์ของแกนะ เนี่ยมันออกจากจุดนี้เลยยาว ยาวลึกมีอำนาจในการบริหารควบคุม เพราะแกเป็นคนที่มีที่มีทาง แกเลยสบาย เลยสบายเลยไม่ต้องทำงานอะไรหนักมาก ประมาณว่ามีที่ก็ไม่ต้องทำเองให้คนอื่นเขาเอาไปเช่าตัวเองก็บริหารกิน ดอกกินค่าเช่าไปนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเส้นมันออกจากจุดนี้เนี่ยคือการควบคุม สั่งการบริหารจัดการเอง มันจะมาประมาณนี้นะ เป็นแนวของเส้นอาทิตย์นั่นแหละเส้นเป็นแนวของเส้นอิทธิพลนะครับ เอาเส้นสีเหลืองขีดดีกว่าจะได้เห็นชัด นะครับแนวของเส้นอาทิตย์ เป็นเส้นเดียวกันยาวมานี้แล้วก็มาขาดช่วงในส่วนนี้นิดนึง ขาดช่วงแล้วก็มีเส้นมาต่อประมาณนี้อีกนิดนึง มีเครดิตดีทางสังคม พูดอะไรไปทำอะไรไปคนก็เชื่อนะครับ สบายครับมีแบบนี้ คือสบายไม่ต้องไปออกแรงไม่ต้องไปทำเองแม้ว่าวาสนาจะเกิดที่เส้นชีวิต แม้วาสนาจะเกิดที่เส้นชีวิตในช่วงอายุ27ขึ้นไปนี่ก็คือ ทั้งเนื้อทั้งตัวได้แล้วคนนี้พอเส้นมันโชว์ขึ้นมาตั้งแต่ช่วง27 28ขึ้นมา ก็ไม่ต้องไปทำลำบากลำบนอะไรมาก มีอะไรในมือจึงไม่ต้องลำบากอะไรมากนะครับก็ไปดูในจุดที่มันเป็นตัว คำว่าส่งเสริมนะครับ ก็คือนี่แหละข้างล่างนี้ มีที่ดิน มีที่ดินแล้วตัวเองก็ไม่ต้องไปทำเองไง จ้างคนมาทำแทน เนี่ย เป็นล็อกๆเป็นช่องๆตัดมานี่นะ มันคือแปลงอะไร ประมาณว่า มีที่นั่นแหละ ปลูกยางพาราปลูกอะไรพวกนี้แหละนะปลูกยางพาราปลูกกล้วยปลูก มันอะไรพวกนี้แหละให้คนไปทำแทน เพราะตัวเองมีที่แล้วไงเนี่ยฝั่งหนึ่ง เนี่ยก็ฉีกมาในเนินหลักฐานเนี่ย นะมีเป็นมรดก นะครับอันนี้น่าจะเป็นมรดก ก็ได้มา ก็ไม่ต้องไปทำเองก็ให้คนอื่นทำแทนตัวเองก็แค่บริหาร ให้ กินค่าเช่าบ้างจ้างคนมาทำแทนบ้างเนี่ยนะมันก็สบายแล้วนะ ไปดูที่จุดว่ามันมีจุดคิดตัวไหนเป็นพาให้คิดอย่างนั้นจุดที่เป็นตัวพาให้คิดนะครับ ในมือข้างขวามันคือเหตุและผลนะมันคือเหตุและผลในการตัดสินใจก็คือหนึ่งละ เนี่ยเส้นวาสนาที่คม วาสนาที่คมชัดดี สองก็คือจุดนี้ จุดที่เส้นมันเชิดขึ้นเนี่ยคือหัวธุรกิจคิดในทางของมีหัวการค้านะก็คือจุดนี้แล้วก็มือซ้ายก็คือเส้นนี้ วกเข้ามานี่ยาวเลยเนี่ย ใครที่มีเส้นแบบนี้เนี่ยมันจะคิดในทางมีหัวการค้าไม่ต้องไปเหนื่อยอะไรมาก คือผู้ที่มีในลักษณะเส้นที่มันออกจากเส้นสมองเชิดเข้าใต้เนินพุธ ซึ่งมันมีความหมายเกี่ยวกับร่างของธุรกิจ การเงิน วางแผนด้านการหาเงินนั่นแหละ ก็จุดนี้แล้วก็จุดนี้มันตรงกัน ทั้งจินตนาการและก็เหตุผล มันสั่งมาทางเดียวกัน เขาก็เลยแบบ ไม่ต้องไปทำเองอะนะ สมองก็ดีอีกใช่ไหมสมอง เส้นสมองชัดลึกคมนะเส้นสมองนะ และที่สำคัญนะครับในมือนี่นะเส้นทุกเส้นมันจะคมคม ชัดลึกไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตเอ่ยก็คมชัดดี ทั้งสองข้างหนึ่งละตัวสุขภาพก็ดีแล้ว ความคิดก็แจ่มใสก็คือปลายเส้นสมองมันแหลมคม เส้นวาสนาก็คมลึกดีเส้นอาทิตย์ก็ลึกก็ชัดดี เนินบนฝ่ามือก็เต็มดี ทั้งสี่เนินข้างบนนะครับกลางฝ่ามือก็ไม่ได้ลึกอะไรมาก นะ คนมีลักษณะต้นทุนแบบนี้ ก็ไม่ต้องไปลำบากอะไรมากมายนะครับ ชีวิตมันก็เลยสุขสบายได้นั่นเองนะครับ ส่วนเส้นอื่นๆเส้นย่อยเส้นเล็กมันก็เป็นแนวของเส้นเดินทาง เส้นมันบ่งบอกถึงอารมณ์ความคิดที่อยากจะทำอยากจะมีอยากจะได้ของเจ้าของมือ ก็ว่ากันไปนะ แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งในมือนี่นะอย่างในมือนี่ก็มีในน้ำมีปลาในนามีข้าวในมือผู้สาวก็มีปลาล่องลอยตัวนี้นี่ก็มาส่งเสริม เป็นเครื่องหมายมงคลที่ดีอีกตัวหนึ่งก็คือรูปปลาตัวนี้นะครับ ชีวิตเขาก็เลยประมาณว่าแฮปปี้ ไม่ต้องไปทำงานหนักเหนื่อยมากนั่นเองนะครับ สำหรับมือนี้